ท่านสุเมโธภิกขุถามมาว่า พระที่เข้าประชุมในวันมาฆบูชา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป พระจำนวนไหนบ้างที่เข้ามาประชุมกันช่วยนับให้ครบด้วย เพื่อเป็นประโยชน์ในการแสดงวันมาฆบูชา พวกลูกศิษย์อุรุเวลากัสสปะนาทีกัสสปะขยากัสสปะแล้วนะครับ เนี่ยเข้าไปก็ตั้งพันกว่าแล้ว พันกว่ารูปแล้วพันกว่าเขาอุรุเวลากัสสปะตั้งห้าร้อยปาเข้าไปห้าร้อยแล้วนี่ นี่แล้วก็ลูกน้องท่านอีกสองคนอีกห้าร้อยเบ็ดเสร็จเป็นพันหนึ่งรวมทั้งท่านทั้งสามซึ่งเป็นหัวหน้าคณะสามคนพี่น้องเป็นพันสามหนึ่งพันสามคน แล้วก็ พวกพยศอีกเพื่อนฝูงพยศอีกหกสิบรูปแล้วก็พวกกุมารพวกกุมารที่ติดตามหาผู้หญิงโสเภณีไม่พบพระพุทธเจ้าบวชเสีย ที่เมื่อที่พรรษาแรกนะอีกพวกหนึ่งรวมหมดเบ็ดเสร็จเป็นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ <laughs> นะ นะฮะ เอาพวกที่บวชที่เมืองราชคฤห์พวกคือว่านอกจากสามพวกนี้แล้ว เก็บตกพวกที่บวชบนราชคฤห์อีกทั้งหมดสิครับ ในพรรษาแรกอะ ถึงนับไม่ถึงก็จริงนะครับแต่ว่าเก็บตกที่บวชที่เมืองราชคฤห์อื่นๆอีกคือเราจะไปแก้เราจะไปเจรนายบอกว่าทุกๆองค์นี่ต้องมีครบตามจำนวนมีประวัติมาอย่างไรไม่ได้เลยครับมันเป็นอเนกสังขยาอันนี้ว่าส่วนใหญ่นะมาจากนี้มาจากท่านเหล่านี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะส่วนใหญ่มาจากพวกพยศส่วนใหญ่มาจากพวกกุมารสามสิบคนที่ตามหาอ่าผู้หญิงแล้วก็ส่วนใหญ่มาจากบริวารท่านอุรุเวลากัสสปะพวกหนึ่งนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่มาจาก พวกที่แขวงมราชคฤห์พวกชาลีบุตรพวกโมคคัลลานะอีกพวกหนึ่ง รวมกัน รวมกันครับ พวกราชคฤห์บริวารท่านโกริตะกับอุปติสสะไงฮะ มารวมด้วยสิครับบริวารโกริตะกับอุปติสสะเนี่ยที่เมืองราชคฤห์